โอ้โหมันเยอะขนาดเนี้ย นี่เป็นร้อยนะเนี่ยร้อย น่าจะไม่ต่ำมาร้อยตัว โหเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห แสดงว่ามีคนเอามาแก้บนนะถึงได้เยอะขนาดเนี้ย ศาลเจ้าพ่อเขาชนไก่ครับ ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับค่ายฝึก ค่ายฝึกรอดอครับนักศึกษาวิชาทหารรอดอ โอ้โหไก่ โอ้โห มากมาย ไอ้ลูกปั้นไก่ว่าเยอะไม่เท่าไหร่อ่ะ เจอโอ้โหไก่เยอะมาก โอ้โห แสดงว่ามีคนเอามาแก้บนนะนะ โอ้โหเพียบเลย ก็ใช้มือก็ได้อธิษฐานเรา ไม่ได้เตรียมมาไง ขอพรขอพรนี่อะไรใบเซียมซีเหรอ ศาลเจ้าพ่อเขาชนไก่ ใช่ไหมพญาสุรสีห์ใช่ไหม สุรสีหนาถ นี่ไงแล้วอนุสาวรีย์อะ ผมเจ้าพระราชวัง บวรสถานในรัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จ พระ บวรราชเจ้ามหา สุรสิงหนาถ ตรงนี้เรามาที่อุทยานสงครามเก้าทัพ ตรงนู้นเป็นลานเลยนะคล้ายๆลานจัดแสดง นู่นนิทรรศการ เขาทำเป็น คล้ายๆแบบเหมือน นิทรรศการหรือหอประวัติ โหวัว ลานนี้กลายเป็นที่เลี้ยงวัวไปเลย เห่าอะไรเห่ารถหรือเห่าหนู เมื่อกี้เรามามันยังไม่เห่าด้วย
ใช่หรือเปล่า
อืม ไม่ใช่หรอกมั้ง
หมากัดนี่ไม่คุ้มเลย
<laughs> ไปไหนวะถนนเส้นเนี้ย
ไปตามทางเรื่อยๆ
เออ นี่จริงเขาต้องอะไรเนี่ย รูปปั้นเนี่ยเขาต้องเอาดาบมาใส่ใช่ไหม เขาทำเอาไว้เพื่อเอาดาบมาใส่
งบหมดนะ
อืม
ได้ไม่มี
มันตามมาทำไมเนี่ยไม่เข้าใจคนมาเลี้ยงมันหรือยังไง
อยากกิน
หรือมันจะตามมากัดวะงงวะ เอ๊ะ
มีแต่ฝูงหมาด้วย
น่ากลัววะ เออ มันจะมีแต่หมาเยอะแยะหมดเลย คนไม่มีเหลือแต่หมา <laughs> เออเยอะแยะหมด แต่เขาก็ทำดีนะเนี่ย
มัคคุเทศก์กำลังจะมาบรรยายแล้วนะ
อืม เฮ้ย
ดูโอ้โห
เออตามมันเป็นพวนเลยมันยังไงวะ มันเสียวไงมันย่องมังหลังอะ นี่ไงอยากรู้ประวัติเนี่ย
ดินแดง
อะไร
เขียน
สถานการณ์ฝ่ายไทยการตั้งรับการจัดทัพและกลศึก หน่วยสอดแนมของมอญและกะเหรี่ยงแถบชายแดน ส่งข่าวเข้ากรุงเทพ เรื่องพม่าจะยกเข้ามาตีไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงโปรดให้ประชุม พระบรมวงศานุวงศ์ร่วมกับเสนาอามาตย์ เพื่อรับทราบสถานการณ์ประเมินผลและกำหนดแนวทางปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ทัพพม่ายกเข้ามาตี เหนือจรดใต้พร้อมกันทุกทางเราจะออกไปต่อสู้ด้วยกันทุกทางคงไม่ได้ จากเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาในอดีตเราถอยเข้ามาตั้งรับในกำแพงพระนคร แต่การศึกครั้งนี้จะต้อง นำกำลังออกไปสู้นอกพระนครโดยเลือก ภูมิประเทศที่ได้เปรียบเกื้อกูลในการต่อสู้ สาม ใช้การทำลายส่งกองกำลังบำรุงการซุ่มโจมตี แบบกองโจร การจู่โจมการลวงและทางจิตวิทยาทำลายฝันคู่ต่อสู้โอ้โห นี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งอะ ใช่ไหม ผลรัตนาวุธ อ๋อตรงนี้มันเนินมันได้เปรียบเลยนะ เขาทำแบบ ทำจำลองให้ดู อืม เนี่ยแต่ละจุดที่เกิดการสู้รบนะ
ปล่อยทิ้งเลยนะ
อืม มีคนดูแลหรือเปล่านะดูแบบ
ไหนพี่บอกเขาปรับปรุง
เออพี่ก็งงมาก
หนูดูรกร้าง
แต่ว่าเขาก็มีงานในนี่แทบ ไม่รู้เดือนไหนแล้วทุกปีอ่ะเขามีงานอ่ะ
ดู รกร้างขนาดนี้เลยเหรอ
ที่นี่เขามีงานตลอดไงงานนี่แหละงานการแสดงแสงสีเสียงสงครามเก้าทัพอ่ะ แต่ว่ามีคนดูแลหรือเปล่าไหมโอ้โหมัน
ทำไมถึงปล่อย
เออทำไมปล่อยรกร้างแท้งงมากเลย พญาสุรสี ใช่ไหม เขาจัดเป็นตู้แบบตู้กระจกในการจัดทัพ จำลอง ที่จริงมันต้องมีอธิบายเดี๋ยวว่าแต่ละจุดนี่คืออะไรใช่ไหมในแต่ละตู้อะ
ตู้เขาไม่ได้บรรยายเขาบรรยายถึงแค่นั้น
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงแผ่นป้ายนี่มันหลุดไปไหนวะเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยที่จริงเขาต้องมีแผ่นป้ายพวกนี้เขาจะต้องรู้ แต่พี่ไม่รู้ว่า
ไม่เหลืออะไรเลย
เออทำไมคนดูแลไม่มีหรือยังไงเนี่ย ทั้งที่สร้างเนี่ยโอ้โหค่อนข้าง เรียกว่า ใหญ่โตระโหฐานแต่ว่า
แล้วนี่นี่แหละคือความหมายคำว่าอะไรนะ
งงมาก นะ
อะไรโบราณ
นี่ งงมาก
หรืออะไรเขาเรียกอะไรนะ
ตรงนู้นเป็นอะไรอะห้องนู้นอะ อ๋อนู้นเป็นสุขาของหาพี่ก็ว่าอะไรวะ
อดีตก็คืออดีตนี่แหละที่หนูบอก
ห้องกระจก อืม ตอนช่วงมีงานว่าจะมาไม่มีเวลามาไง
ช่วงรุ่งเรืองขนาดรุ่งเรือง
นี่ แผนที่ แผนที่ประเทศไทย แสดงว่าตอนเขาจัดงานคือตลาดคือตรงนู้นนี่ มาดูหน่อยหนึ่ง จะได้รู้ว่าเจ๊จุ่มมาแล้ว <laughs> ตรงนี้
ทิ้งไว้เป็นประวัติศาสตร์ก็คือประวัติศาสตร์เหมือนเรา ประวัติศาสตร์ก็คือสิ่งที่อยู่ข้างหลัง
ฮะใช่เหรอ
นั่นไงก็อย่างนั้นแหละ
เออ เออ
เขาไม่ได้สามารถมาทำปัจจุบันเลยเขาปล่อยมันอยู่ข้างหลัง นี่แหละคือประวัติศาสตร์
หมาก็เยอะเยอะเสียววะเดี๋ยวมันจะงับน่องเอา เออดูดิดูดิ
นี่อย่างดีนะมีคนมาเลี้ยงวัวนะ ไม่งั้นจะเงียบเชียบอยู่
อะไรนี่คืออะไรพญาจ่าแสนยากร วัวเยอะมาก <laughs> กลายเป็นที่เลี้ยงวัวไปแล้วอ่ะ
อืม
เออ สมรภูมิทุ่งลาดหญ้าคือบริเวณนี้เราก็งงมาก อันนู้นคืออะไร
วันนี้เหลือแต่นักรบคอกระดิ่ง
อืม ดูดิโหสร้างมันนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยแต่แต่ละอาคารแต่ละนั้นแต่ปล่อยล้างไว้หมดเลยงงมากเลย
วันนี้เหลือแต่นักรบคอกระดิ่ง
เออ <laughs>
เสียดายไหม
เออน่าเสียดายว่ามันไม่มีคนดูแลงงมากเลย สร้างโอ้โหแบบ มากมาย ปิดคลิปแค่ตรงนี้ดีกว่า